มันแซ่บก็เลยมาเฮ็ดคลิปมา อืม อันนี้เป็นหอมเจียวจ้ะพี่น้องใส่เพื่อความกรอบนี่ อืม ที่เหลือกับพ่อกระเทยตีนไก่หมี่เหลืองจ้ะพี่น้องนี่ เฮ้ยไปค้นพบหมี่เหลืองนะสิเป็น สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพอก็สองพาแซ่บชวนชิมอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเอ่อ ตีนไก่หมี่เหลืองจ้ะพี่น้องนี่ เฮ้ยไปค้นพบหมี่เหลืองนะสิเป็นหมี่ที่เอาไว้ผัดนะพี่น้องแต่ว่า อยากกินก๋วยเตี๋ยวแบบหมี่เหลือง มาแซ่บๆน้ำกันเลย ปรุงมาแล้วแหละจักหน่อยแต่กะสิมาใส่อีกกระเทียมดองพี่น้องใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> โอ้ย หัวไปไหนหอมผักชีใส่อีก ใส่ให้หมดเลยเรามีเยอะ อันนี้เป็นหอมเจียวจ้ะพี่น้องใส่เพื่อความกรอบนี่อืม ที่เหลือกับพ่อกระเทิน ถั่ว กินแบบจุกๆไปเลยพริกไทย เดี๋ยวใส่พริกผงหน่อยนึงปรุงมาแล้วแต่ว่าเผ็ดบ่พอพี่น้องนี่ ผู้ใดฝากคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เนาะ บ่ได้มีแดดไม่หยังได้ใส่ให้มันเสยผมขึ้นพี่น้องให้มันทรงคือๆเนาะมาแซ่บๆน้ำกันเนาะจ้ะ เอาผักมาว่างพอแบบเป็นพิธีซื่อๆพี่น้อง ไปซื้อบักม่วงมานี่บักม่วงอยู่นี่ขายหน่วย หน่วยนี่หนูซื้อมาประมาณสี่สิบบาทพี่น้องมึง บักม่วงน่าสิมาจากประเทศ บ่แม่นประเทศไทยเฮาดอกมันสิเป็นคิ้วๆหน่อยนึงสิมีความสมอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาคนเครื่องใส่กันเลยโอ้กินหมดบ่พี่น้องมีตีนไก่มีหมูมีไข่ ผักเฮาก็สิเป็น ไอ้ผักกาดขาวจ้ะ เอามาเอาเอามาว่างให้มันเต็มเต็มหน้าซิมกันเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย เส้นหมี่เหลืองอือหือ เส้นประมาณ <laughs> เป็นกิโลคุณน้องพี่น้องจ้ะ อืมหมู่บ้านกินแล้วกินแต่บ่ได้เฮ็ดคลิปก็เลยแบบลองเฮ็ดเบิ่งมันแซ่บบ่ มันแซ่บก็เลยมาเฮ็ดคลิปมา อืม หนูลวกสามนาทีมันบ่อยากให้มันเปื่อยแห้งพี่น้อง อืม มื้อเลยหนาวก็สิกินก๋วยเตี๋ยวแหละ <laughs> ต้มน้ำหลายพี่น้องเอาแช่ในสองฟิตไว้เอาออกมาต้มทีละหน่อย อืม เส้นเหนียวนุ่ม ไข่ต้มเฮา อืม มันเน้นผักเน้นตอนนะทุกคน อืม ต้องรับตา อืม ที่พยักหัวว่าเส้นเส้นมันไหลเลยอยากกินหมี่เหลืองมาโดนล่ะ แต่เส้นสดมันแพงพี่น้อง ห่อนี่น่าจะหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบบาทแหละกินอยู่สามสี่เทื่อแล้วพี่น้องกินหลายๆซ้ำนี่ ทั้งหมดได้หลาย เส้นแห้ง โห เอ็นมัน หอมเจียวสุดยอดเลยพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดหนูเฮ็ดคลิปกินมาหนูก็เริ่มสรรหาของอยากกินพี่น้องแบบว่า เป็นร้านไทยกับไปย่างเบิ่งมันมีหยังแหน่จังซี้นะ อยากกินหมี่เหลืองก็ไปย่างเบิ่งแต่กี้บ่เคยแนมเห็นซื้อได้เส้นข้าวปุ้น พอเฮ็ดคลิปกินก็อยากหาเมนูหลากหลายมาสู่พี่น้องกินกินแต่ตำบักหุ่งหลาย กินก๋วยเตี๋ยวก็อยาก เอาเส้นนั้นเส้นนี้ แต่มันก็แซ่บเฮานำพี่น้องแซ่บ เผ็ดเลยป่ะ น้ำหนูปรุงมาแล้วเนาะหนูปรุงหนูมาเทใส่เลย มันจังปรุงแบบ มันจังได้น้ำที่นัวพี่น้องปรุงแล้วค่อยมาเทใส่ อืม ตีนไก่เปื่อยๆจ้ะ อืมขออนุญาตใช้ อุปกรณ์ที่ติดตัวมาแต่เกิด อืมเนาะกินเบิดนี่เบิดคือบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อคือเก่า อืม อือหือ คำปมๆเลยพี่น้องจ้ะ ทำก๋วยเตี๋ยวเครื่องโลกพุ่นล่ะ โอ้เส้นหมี่เหลือง แซ่บพี่น้อง เพราะว่าสมใจอยาก อยากกินก๋วยเตี๋ยวแบบหมี่เหลือง สมใจอยากแห้งแซ่บ อืม เมื่อวานกินไปถ้วยหนึงซ้ำนี่แหละพี่น้องแต่บ่ได้อัดคลิป ลองมึงซื้อไปส่งเมื่อยเมื่อวาน ว่ามันหนาวแห้ง มันหนาวมากจ้ะทุกคนเมื่อวาน วันนี้ยังสิบห้าองศาเนี่ย มาจ้ะ อืม เส้นแสบมัน แซลมอนบดให้เขา หอมเจียว ผักเลยดิ นัว บ่นัวได้เครื่องหลายแบบนี้ อืม อืม อืมผู้ใดกินเส้นหมด ให้กินทั้งมัน อืมกระพงไฟฟ้า โอ้ พี่น้อง <coughs> คันเส้นอืดคือสิท้องไข่นึงอืม กินหลายอ่ะโอ้อันตรายเลยนี่ เม็ดอัลมอนด์ ไปอืดในท้องอีกไข่ดึงเงินนี่ ว่ากินเส้นเข้าไปอย่าให้กินอิ่มให้อิ่มแห้ง มันมาไปอืดในท้อง ล้างขมิ้นสามมือพี่น้องเอ้ย ผาดแห้งถุงมือหมด มันนี่ไปซื้อถุงมือว่าไง เวลาเฮ็ดขมิ้นจะเอาถ้วยสีขาว พยายาม เสียเสียเสียจานเสียถ้วยมาหลายใบแล้วพี่น้อง <laughs> ล้างบ่ออกไหมมัน ล้างออกอยู่แต่มันก็ยังเป็นคราบนิดๆเนี่ยนะ อืม แค่ ลวกเส้นใจอีก นี่อีกคาบนึง อืม น้ำนัวแห้ง เคี่ยวไปได้ได้แต่รสชาติหอมเจียว ดูดดูดเท้าไก่กันทุกคน อืม โอ้ย ลมสิออก อืม แค่น ขออนุญาตดื่มน้ำก่อนทุกคน ลืมบอกให้สามีสั่งน้ำทุกคนน้ำสิเบิดกินแล้ว แต่กินมาอยู่เยอรมันในแม่แบกน้ำขึ้นเองจ้ะพี่น้อง <laughs> สันซี น้ำแบบขวดละประมาณเท่าไหร่กี่ลิตรเนี่ย เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร เทื่อละสิบสองขวดแบกขึ้นเจ็บหลังเจ็บแอวหมด มันมีบริษัทแบบว่า เขาสั่งน้ำเขายกขึ้นมาให้ทุกคนแต่เสื้อตนเขาเขายกมายังไงกับเสื้อตนเขาอืมแต่ว่าเจ้าของก็บ่ไหวละ อืมแบบดีจ้ะจ้ะ อยู่สันซีบ่มีลิฟต์ อืม อืม กินยากกินซ่าสดน้ำทีนี้จากแล้วพี่น้องจ๋า ไปแอบกินซาซาผู้เดียวเพราะว่า มันสิดีเส้นหน่วยตาละสองสามรอบแล้วมันเตือนมาหลายรอบแล้วคันบ่เศร้าเดี๋ยวมันสิดีเส้นหน่วยตาพี่น้องจ๋า หนูก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามตอนนี้ก็คนติดตาม ก็ฮอด หนึ่งพัน คนแล้วแหละเนาะ เออก็ขอบขอบคุณหลายๆค่ะขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้มีความสุขค่ะดีใจซ้ำนี่ก็ดีใจแหละพี่น้อง แล้วก็สิพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆหวังว่า <laughs> มื้อนี้หนูก็ ขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมมื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ